แตงโมสดๆจากท่าลาด
บ้านท่าลาดนะครับอ่าเป็นแผงแดงของบ้านท่าลาด
อันนี้เส้นไปนะครับเส้นไป
แตงโมชนิดกับมาจากบ้านท่าลาดสีสุกหรือบ่สุกเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า
น้ำยืน เอ๊ย
สิเป็นจังไดเอาเอา
ห้วยขะยูงครับ ห้วยขะยูง
จักหน่อยกันนะครับพาเบิ่งจักหน่อยกันนะ
ได้ค่ะ
อันส่งสีโอ้เปลือกบางเปลือกบางอยู่
โอ้แดงดีครับ เข้าท่า เข้าท่า
อืมซิมในบาทเฮาซิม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 
อืม
พี่น้องเดี๋ยวซิมแตงโมน้ำกันนะครับสีหวานที่บ่หวานนะบัด
อืม
มา
น้ำหลายดีแรงเนาะ <chuckles> เข้าท่าเลย
อืม
สด ๆ ครับ
อยู่ค่ะรสชาติโอเคค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันช่วงหน้าฝนมันสิรสชาติสิ
อา
drop ลงอีกอีกระดับหนึ่งค่ะ
อ๋อหมายถึงความหวานความหยังสิลดลงจั่งซี้บ่ครับอ๋อ
แม่นค่ะแล้วไอ้ช่วงนี้ก็บักแตงสิเก็บไว้ได้โดนนำค่ะประมาณอาทิตย์
อืม
หวานหอม
เกือบสองอาทิตย์
อร่อยนะครับเด้อ
มันสิ ว่าง่ายมันสิบ่โสง่ายเนาะครับเนาะ
ในของแตง
อันนี้เป็นไอ้สวน
อันนี้บักแตงหยังครับ
แคนตาลูปเป็นสวนของไอ้ตากับยายเพิ่น
ครับ อ๋อ ปลูกเองเลย
เป็นไอ้เกษตรกรของกันทรลักษ์
อันนี้แม่ค้าเป็นคนทางไหนครับเนี่ย
อันนี้แม่ค้ามาเป็นสะใภ้อยู่นี่
เรือไฟฟ้าที่กินหลัง
อ๋อ เป็นคน คน อำเภอใดครับ อยู่
ไอ้อันนี้แม่ค้าเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เนาะ อ๋อ สุดยอดครับเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ ก่อนสิข้าม คันมาแต่ศรีสะเกษเนี่ย ก่อนสิข้ามไปอุบลครับ นี่ครับร้านก็สิมีหลายร้าน
มันสิเป็นมีประตูที่ว่า
เออ ๆ ซุ้มประตู ซุ้มประตูอุบลนะครับ นี่ครับ ถ้าไปทางพี้เนี่ยก็สิเป็น อิหยัง ห้วย เขาเอิ้นหยัง ห้วยขะยูงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เออ ห้วยขะยูงนะครับ เออ ก็บรรยากาศก็สิมีแวะหลายร้านนะ ก็แวะอุดหนุนพี่น้อง
สิเอิ้นหม้องนี้ว่าเป็นตลาดแตงโม
ตลาดแตงโมเนาะ ถ้าผู้ใดอยาก คิดอยากแตงโมคิดหยังบ่ออกนี่ คันมานี่ก็สิ สิพ้อตลอดเนาะ ถือว่ามีมีเบิดปีเลยนะครับ
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ บางร้านเพิ่นก็ขายหมดปี
ขายเบิดปีเนาะ เพิ่นก็สิรับวนไปเรื่อยเรื่อย แต่ว่า เออ
ส่วนมากก็สิขายเป็นของไทบ้านค่ะเป็นของชาวบ้านค่ะ
ของไทบ้านของชาวบ้านนี่รับมาจากสวนพี่น้องจั่งซี้นะเออ
แม่นค่ะสนุ สนับสนุนกันค่ะ
อ๋อแม่นครับ จั่งซี้ดีครับ อันนี้คือแตงโมในพื้นที่นะครับเนาะ พื้นที่ของศรีสะเกษ หรือบาง บาง บางยามคันศรีสะเกษบ่มีนี่เพิ่นไปรับมาทางใดครับ
ก็
มัน
ส่วนมากเพิ่นสิปลูกหมุนเวียนแหมค่ะเพราะ
หมุนเวียนนะ
บักแตงมันสอง สองเดือนนิดนิด หกสิบห้ามื้อก็เก็บได้แล้วค่ะ
อ๋อแต่แต่มันบ่ บ่เลือกยามแม่นบ่ครับ
บ่เลือกยามค่ะเก็บได้
อ๋อ ให้ให้แต่ให้ ให้แต่มี
คันหน้าฝนก็สิปลูกในไร่ คันอั่น
เออ
ปกติจั่งซี้ก็สิปลูกในนา
อ๋อครับ
จั่งซั้นก็เป็นสวนแตงไทยค่ะที่ที่มองไปค่ะ
ครับ อ๋อ ที่เห็นเหลืองเหลืองนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ สวนแตงไทย
โอ้ยบวบเต็มเลยนะ ในบ้าน บ้านท่าลาดนี่ปลูกเบิดบ้าน ส่วนหลายก็สิปลูกแตงโมอ๋อ
ส่วนมาก ส่วนมากปลูกแตงไทยแคนตาลูป
ครับ
แล้วก็แตงโมนี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ โอ้ หลายหลายครับพี่น้อง
ก็สิมีหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปค่ะ
ครับ มัน มันแตกต่างกันจั่งใดครับแตงโม เราสิเบิ่ง
ก็แตงโมก็สิมีไทม์อัพ ตอร์ปิโด ควีนเลดี้
เออ
แล้วก็สายน้ำผึ้ง
อ๋อ ครับ
ควีนเลดี้ก็สิเป็นเนื้อสี
โอ้ สี สีเขาเอิ้นสีส้ม สีเหลือง
เนื้อสิแน่นกว่าตอร์ปิโด
อ๋อครับ ครับ สุดยอดครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินนะครับพี่น้องเด้อ แวะ แวะเด้อนะครับ แวะได้ทุกร้านครับ อุดหนุนทุกร้าน เพราะว่าเป็นของจากชุมชนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
แม่นค่ะ
ส่วนหลายก็อยู่ในบ้านเดียวกันนี่บ่ครับ เป็นพี่น้องในบ้านเนาะ
แม่นค่ะ เป็น เป็นเครือญาติกันซะส่วนใหญ่
เครือญาติเนาะ ก็แวะทุกร้านได้นะครับพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นก็สิมีทั้งขายเป็นลูกหรือว่าขายยกเป็น เป็นชุดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ มีทั้งขายปลีกขายส่งค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ร้าน
อ๋ออ๋อ ก็ถ้าผู้ใดอยาก อยากสั่งโทรมาก่อนได้บ่ครับ
ค่ะ
โทร โทรหาแม่ค้าบ่หรือจั่งใดครับ หรือว่ามา
อ๋อ <chuckles>
มา จั่งใดแวะ
ค่ะบ่ซั้นก็แนะนำให้มา
แนะแนะแนะนำมาดีกว่านะเพราะจั่งสิสะดวกบ่
หน้าร้านดีกว่าค่ะ เพราะว่าจั่งสิได้เลือกสินค้าได้ค่ะ
จั่งสิได้เลือกนะครับเนาะจั่งสิได้เห็นเนาะเพราะแตงโมกำลังมานี่สดแรงครับพี่น้องนะครับโอ้ฟังเสียงครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ย่างย่างไปเบิ่งข้างหน้าเลยครับนี่แซ่บๆครับพี่น้องนี่โอ้ยบรรยากาศนะครับอ้าวพี่ครับพี่น้องโอเคครับผู้ใดก็แวะทักทายนะครับกับแม่ค้าได้เด้อครับแตงโมศรีสะเกษครับ